สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโอในรายการ Happy Surprise นะคะ ซึ่งรายการของเราวันนี้จะเป็นรายการที่แจกของรางวัลให้กับผู้โชคดี และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ซอยบ่อนไก่ 17 ตามมาดูกันเลยค่ะว่าผู้โชคดีของเราวันนี้จะเป็นใครมาค่ะ และเราก็เจอผู้โชคดีของเราแล้วนะคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้แนะนำตัวกับกล้องของเราทางด้านนี้นิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริพรแสงบัวขาวนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอมค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้คุณแอมประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางเราจากเจียนตึงเคเบิลทีวีนะคะ ก็จะมีกิจกรรมร่วมกันตอบคำถามสนุกๆมาให้กับคุณแอมได้ร่วมสนุกกับทางเรานะคะ
ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ขออนุญาตถามคำถามแรกเลยก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ
อยากทราบว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ คุณแอมได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
ก็จะมีเป็นในส่วนของรายได้ลดลง แล้วก็รายจ่ายเราจะยังคงเดิมเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนของงานนะคะก็จะมีน้อยลงอะค่ะ
ค่ะ แล้วอยากทราบว่าคุณแอมอะค่ะ มีวิธีการป้องกันตัวเองยังไงให้ปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดคะ
ก็จะใส่แมสในออกที่สาธารณะ แล้วก็จะไม่อยู่ในที่ที่คนเยอะๆค่ะ
ค่ะ และคำถามสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คืออยากทราบว่าคุณแอมอะค่ะ รู้จักธุรกิจของเราในเครือเจี้ยนตึงบ้างไหมคะ
รู้จักค่ะ ก็จะเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ในเครือของโรงรับจำนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณแอมตอบดีตอบถูกใจอย่างนี้นะคะ แน่นอนทางเราไม่ได้ให้คุณแอมกลับบ้านมือเปล่าแน่นอน ก็จะมีของรางวัลจากเจี้ยนตึงซุปเปอร์มาร์เก็ตและของรางวัลจากเจี้ยนตึงเคเบิลทีวีมอบให้กับคุณแอมในวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเจี้ยนตึงซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ได้มอบของรางวัลให้กับคุณแอมของเราในวันนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอคุณแอมด้วยนะคะ ก็คือติดตั้งเคเบิลนะคะ แถมฟรีอินเทอร์เน็ตบ้าน 200/200 เมกค่ะ และแถมฟรีกล้องวงจรปิดให้อีก1ตัว ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเสียหรือมีปัญหาอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ทางเรามีบริการซ่อมให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเคเบิลทั้งหมดนี้จะอยู่ที่เดือนละ 535 บาทนะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือถ้าสะดวกมาติดต่อที่ศูนย์บริการนะคะ ศูนย์บริการของเราจะอยู่ตรงข้ามกับ Golden Place จะเป็นประตูรั้วสีแดง เปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาค่ะ สนใจก็มาติดต่อสอบถามกันได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอฝากโปรโมชั่นดีๆไว้กับคุณแอมมี่ด้วยค่ะ ใครที่สนใจหรือว่าไงก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ส่วนวันนี้โอกับคุณแอมมี่ต้องขอลาท่านคุณผู้ชมไปก่อน ส่วนสัปดาห์หน้าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ